ตอนนี้ปลาหมอคางดำนี่นะครับ เจอหลายหม่องนะครับ ปลาหมอคางดำบุกไทยทุกข์ของชาวบ้านไร้ทางออกนะครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดปลาหมอคางดำที่ขยายอย่างรวดเร็ว สู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับหลุดลอดเข้าฟาร์มเพาะเลี้ยง กินสัตว์น้ำตัวอ่อนกุ้งปลาสร้างความเสียหายเกษตรกรเป็นวงกว้างอย่างน้อย สิบหก จังหวัดขณะนี้ สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ กลายเป็นปัญหาใหญ่นะครับ เรื่องอ่าเศรษฐกิจภาคการประมงนะครับ ปลาหมอคางดำได้ทำลายความหลากหลายของระบบนิเวศแหล่งน้ำจืดนะครับน้ำกร่อย ลุกลามลงสู่ทะเลนะครับ โดยลักษณะเฉพาะ ปลาชนิดนี้สามารถปรับตัวทนทุกสภาพแวดล้อมได้ เหตุให้ปลาท้องถิ่นนะครับ ปลาที่อ่ามีเคยเคยมีอยู่นะครับ บ่สามารถอ่า อ่าใช้ชีวิตได้นะครับ โดนปลาหมอคางดำกินเป็นอาหาร หากปล่อยไว้นะครับ อาจจะเกิดวิกฤตหนักนะครับ ส่งผลให้กลุ่มเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ต่างออกมาส่งเสียงเรียกร้อง สะท้อนผ่านเวทีเสวนาปลาหมอคางดำ ทำลาย สิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจไทยผู้ใดรับผิดชอบ โดยนะครับสภา สภาที่สามนะครับ เมื่อมานับนี่คำปีคำคำพี่เปลวท่อนนะครับ ตัวแทนประชา คนรักแม่กลองให้ข้อมูลว่า ความจริงนะครับฟาร์มทดลองปลาหมอคางดำของบริษัทเอกชน อยู่ห่างจากบ้าน สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับ ถูกตั้งมาตั้งแต่สมัย เป็นเด็กน้อยนะครับบ่รู้ว่าทดลองอีหยัง จนในปี สองห้าห้าห้า ชาวบ้านเริ่มเห็นปลาหมอคางดำเข้ามาอยู่ในบ่อธรรมชาติ หลุดเข้าไปบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับ ส่งผลให้ปริมาณกุ้งลดลง แต่ปลาหมอคางดำกลับเพิ่มจำนวนมากขึ้น โดยเฉพาะปี สองห้าห้าหก ถึง สองห้าห้าเจ็ด นะครับ ปลาหมอคางดำเริ่มระบาดอย่างหนัก เพราะด้วยแม่กลองนะครับ แม่กลองเนี่ย เป็นอ่าเมืองสามน้ำมีหกร้อย คลองนะครับเฮ็ดให้ปลากระจายไปทั่วนะครับ คุ้งน้ำเชื่อมต่ออำเภอเขาย้อยและ บางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัด เพชรบุรีสร้างความเดือดร้อนร้อนให้ เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเป็นวงกว้าง และทำลายพันธุ์ปลาหมอเทศตามธรรมชาติหายไปเกือบหมดนะครับ โอ้นี่อันตรายแฮงนะครับ ปลายปี สองห้าห้าเก้า นะครับ ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาครและเพชรบุรีได้ร่วมตัวกันยื่นหนังสือต่อ ข้อกกสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ เพิ่นไปยื่นหนังสือนะครับ ลงพื้นที่มาตรวจสอบเนื่องจากเป็นปลาต่างถิ่น ที่มีบริษัทเอกชนนะครับนำเข้าจากต่างประเทศ แต่แต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับ การตรวจสอบคราวนั้นบ่ทำให้สิ้นข้อสงสัยในสาเหตุ เฮ็ดให้บานปลายมาจนถึงทุกมื้อนี้ เรื่องนี้นะครับ บ่ธรรมดานะครับพี่น้อง เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับ บ่อาจคำนวณเป็นตัวเลขได้นะครับ ด้วยสถานการณ์นะครับ ระบบนิเวศถ้าล่มสลายเมื่อไหร่นะครับ ทำลายศักดิ์ศรีคนชั้นล่างสุด บ่อาจหาอยู่หากินในระบบนิเวศที่สมบูรณ์ สุดท้ายต้องไปเป็นลูกจ้างโรงงาน และอย่าลืมว่าเศรษฐกิจ มักเริ่มจากรากฐานการมีทรัพยากรที่สมบูรณ์ ประชาชนหากินได้หลากหลายอาชีพนะครับ เฮ็ดให้อ่า อ่าการอ่าการตอนแตะก่อนเนี่ยนะครับเฮามีความความคิดเป็นอิสระจนผ่านมา จังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดที่มีนักการเมืองชื่อเสียงบ่ได้ ประชาชนก็มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ แต่มื้อนี้นะครับระบบนิเวศกำลังจะล่มสลาย ชาวบ้านหาอยู่หากินบ่ได้คือเก่านะครับส่งผลให้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ถูกลิดรอนทำลายลงไปอย่างช้าๆทว่าสำหรับการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำปัจจุบัน ได้แพร่ระบาดไปหลายจังหวัดจำเป็นต้องเร่งกำจัดโดยด่วนนะครับแต่ภาครัฐ กลับประกาศรับซื้อสิบห้าบาท ต่อกิโลกรัม สวนทางกับกลุ่มเกษตรกรสิบหกจังหวัดที่เสนอให้รับซื้อยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เพราะการจับปลาชนิดนี้มีค่าใช้จ่ายค่าแรง ค่าอุปกรณ์เครื่องมือและค่าขนย้ายอันมีต้นทุนสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้ว เหตุนี้นะครับ เพิ่นก็เลยขออ่า อ่าเพิ่นก็ นักเคลื่อนไหวก็เลยขอให้รับซื้อในราคายี่สิบบาทต่อกิโลกรัม เพื่อเป็นแรงจูงใจให้เกษตรกร ซอยกันกำจัดปลาจริงๆขอให้ นายกรัฐมนตรี ช่วยการช่วยเกษตรกรในเรื่องนี้นะครับอันจะเป็นการป้องกันบ่ให้ระบบนิเวศต้องถูกทำลาย ถัดมานะครับการกำจัดโดยวิธีเหนี่ยวนำพันธุกรรมให้ปลาเป็นหมัน ที่รัฐบาลประกาศจะปล่อยปลาถูกดัดแปลงสปีชีส์ไปผสมพันธุ์กับปลาหมอคางดำให้กลายเป็นหมันนะครับลงในแหล่งน้ำในเดือนธันวาคมสองห้าหกเจ็ดซึ่ง นี่ฝ่ายการเมืองกำลังกดดันข้าราชการให้เร่งดัดแปลงสปีชีส์ปลา อันเป็นความเสี่ยงนะครับต่อการให้ได้มาซึ่งเอเลี่ยนซูเปอร์สปีชีส์ปลาชนิดใหม่ เพราะตามหลักการแล้วการดัดแปลงสปีสปีชีส์ปลานะมี ขั้นตอนการทดลองบ่ต่ำกว่าหนึ่งปีการเร่งดัดแปลงปลาเร็วเกินไป อาจเกิดความผิดพลาดกลายเป็นเอเลี่ยนปลาตัวใหม่ถูกปล่อยในแม่น้ำให้สถานการณ์เลวไหล เลวไหล ก็เดินก็ได้นะครับ เห็นบ่ครับโอ้มันบ่แม่นธรรมดาแล้ว แต่ถ้าเกิดการทดลองบ่สำเร็จนะครับ ปลาหมอคางดำบ่แม่นปลาที่โตช้านะครับ แถมเนื้อปลาก็บ่แซ่บนะครับ เลี้ยงบ่คุ้มค่า นับแต่นั้นชาวบ้านก็เริ่มสังเกตเห็นปลานิลก็บ่แม่นนะครับ แล้วก็ไปเห็นปลาหมอนี่แหละครับ แล้วก็การแก้ไขปัญหาเนี่ยจักเป็นจั่งใดบุนะครับ ว่าจะมีการแก้ไขปัญหาจริงๆจังๆบ่นะครับ แล้วก็นำซ้ำนะครับ ภาษีของประชาชนนะครับ ที่เสียไปเนี่ยบ่แน่ใจว่าเอาไปเฮ็ดอิหยังแหน่นะครับ ควรที่จะเร่งรัดในส่วน ควรที่จะ อ่า เฮ็ดนะครับ แก้ไขปัญหาอย่าให้บานปลาย ประเด็นต่อมานะครับ ปลาหมอคางดำปรับตัวในน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มได้ดี เรื่องนี้มีข้อมูลนะครับ อ่า ตั้งแต่ปีที่แล้วจากชาวบ้านออกไปตีปลาทูห่างจากชายฝั่งสี่ถึงห้าไมล์ทะเล ก็พบปลาหมอคางดำอยู่กันเป็นฝูงในอ่าวไทย เฮ็ดให้ปัจจุบันดอนหอยหลอดกำลังรับผลกระทบหนัก แทบบ่เจอหอย เพราะไข่หอยและไข่ปลาถูกกินจนหมดคือกัน ไม่เท่านั้นนะครับ ปลาหมอคางดำยังทนความเค็มสูง ล่าสุดในนาเกลือหลายแห่งพบมีปลาหมอคางดำอาศัยอยู่เป็นฝูงใหญ่แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ อยากฝากถามแนวทางการกำจัดปลาหมอคางดำ บ่ควรให้ประชาชนไปจับปลามากินอย่างเดียวนะครับ กินอย่างเดียวเนี่ยมันสิได้บ่ ควรเพิ่ม ความเพิ่มมาตรการหยุดการแพร่พันธุ์ โดยการใช้ความรู้ทางวิชาการอย่างถูกวิธี ตั้งแต่การขนย้ายเข้าไปโรงงานปลาป่น บ่ควรให้น้ำจากปลาที่มีไข่ไหลลงถนนเสี่ยงไหลลงแหล่งน้ำสาธารณะระบาดขึ้นอีก ด้วยเหตุนี้นะครับ การกำจัดปลาหมอคางดำแบบปิด และก็อย่าใช้ระบบราชการมาจำกัดขอบเขตเงื่อนไข การดำเนินการอย่างจำกัดนะครับ อย่างเช่นการจำกัดเวลารับซื้อจักมื้อนะครับ แต่ควรทำจนกว่าปลาชนิดนี้จะหมด ส่วนการปล่อยปลากระพงนักล่านะครับ ควรปล่อยปลาขนาดใหญ่ และก็เพียงพอที่จะสามารถกินลูกปลาหมอคางดำและปลาหมอคางดำตัวเล็กได้ พอถ้าปล่อยปลากระพงขนาดสี่นิ้วลงไป อ่า บ่สำเร็จแน่ๆนะครับ นี่เป็นสิ่งที่เพิ่นเว้านะครับ ภาครัฐควรที่จะเร่งจัดการอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ให้เกิดรูปธรรมนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ ปลาหมอคางดำจั่งสิหมดไปจากประเทศไทยเฮานะครับ ควรที่จะใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ ทางวิชาการศึกษานะครับ แล้วก็รีบทำโดยด่วนนะครับ บ่แม่นว่ารับซื้อสิบห้าบาทเนี่ยผู้ใดสิไปจับนะครับ บ่ทุ บ่คุ้มทุน ถ้าทุ่มงบประมาณไปนะครับ ในรอบนี้อาจจะเฮ็ดให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดแบบบ่จริงบ่จังแล้ว ปลาหมอคางดำมันจะหมดจากประเทศเฮาไปจั่งใดครับ สำหรับมื้อนี้โคบานก็มาเล่าข่าวล่าสุดให้ฟังนะครับ